สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า งานใดมีหน้าที่ในการจัดทำรายงานผลการเรียนเฉลี่ยหรือ GPA กอไก่ งานทะเบียน ขอไข่ งานครูที่ปรึกษา คอควาย งานวัดผลและประเมินผล งองู งานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน คำถามข้อนี้นะครับถามถึงหน้าที่ของงานใดนะครับที่จะต้องดำเนินการเกี่ยวกับการจัดทำ รายงานผลการเรียนเฉลี่ย ซึ่งได้รับจากงานวัดผลมา ก็จะต้องไปอ่านเนื้อหาในระเบียบสอสว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ไปสุ่มดูว่า งานใดๆเนี่ยที่เป็นตัวเลือกตอบเนี่ย จะเป็นผู้ทำ จัดทำรายงานผลการเรียนเฉลี่ยหรือ GPA นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ทุกท่านจะต้องเลือกตัวเลือกตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่ครับ งานทะเบียนจะมีหน้าที่เป็นผู้จัดทำ รายงานผลการเรียนเฉลี่ย หรือ GPA หรือในส่วนของเปอร์เซนไทล์ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของงานทะเบียนนั่นเองนะครับ ส่วน ใครตอบข้อขอไข่งานครูที่ปรึกษา คอควายงานวัดผลและประเมินผล งองูงานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนมาเนี่ยก็จะเป็นคำตอบที่ผิด นะครับ ก็อาจจะหลอกท่านได้นะครับ บางท่านก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นหน้าที่ของงานวัดผลและประเมินผลหรือเปล่านะครับ ในระเบียบไม่ได้เขียนว่าเป็นหน้าที่ของงานวัดผลและประเมินผลนะครับ มันเป็นหน้าที่ของงานทะเบียนนะครับ ดังนั้นทุกท่านจะต้องเลือกตอบ ข้อกอไก่จึงจะได้คะแนนในข้อนี้นะครับ มาดูที่มาของคำตอบนะครับ ข้อที่ ยี่สิบ งานทะเบียนมีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะมากครับ แต่ให้มาโฟกัสดูที่ข้อ เจ็ด ครับ ตรงนี้ ก็ จะต้องประสานงานกับงานวัดผลและประเมินผล เพื่อจัดทำรายงานผลการเรียนเฉลี่ย GPA และตำแหน่ง Percentile พี อาร์ เสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้นในส่วนของ บทบาทหน้าที่ตรงนี้ก็จะเป็นของงานทะเบียน ก็จะไป ต้องขอข้อมูลจากพวกงานวัดผลอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อหาที่เอามา ตอบคำถามในข้อนี้นะครับ ก็มีหลายท่านที่ตอบคำถามได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็ น่าจะ อ่านเนื้อหามาเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนหลายๆท่านที่ยังตอบแบบงงๆอยู่ก็แนะนำให้ไปอ่านเนื้อหาไว้เยอะๆนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาส่วนไหนมาออกข้อสอบ แต่ที่เราทำได้ก็คืออ่านเนื้อหาเตรียมไปเยอะๆนะครับ เพื่อความพร้อมของเราให้มากที่สุด เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ